แพะคลุมหนังเสือ กาลครั้งหนึ่งมีแพะตัวหนึ่ง ไปพบหนังเสือตกอยู่กลางป่า มันจึงเอาหนังเสือผืนนั้นคลุมร่างของตน เดินวางอำนาจไปตามเชิงเขา วันหนึ่ง ขณะที่มันคลุมหนังเสือออกหากินหญ้าตามปกติ มันมองเห็นสุนัขป่าตัวหนึ่งกำลังเดินมาแต่ไกล มันลืมเสียสิ้นว่าตัวเองกำลังคลุมหนังเสืออยู่ รีบวิ่งเผ่นหนีไปด้วยความตกใจแบบไม่เหลียวหลัง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงจะห่มด้วยหนังเสือ แต่แพะก็ยังเป็นแพะอยู่อย่างนั้น เหมือนคนบางคนแม้จะดำรงตำแหน่งสูงอย่างไร แต่สันดานเดิมก็ไม่เคยเปลี่ยน